ตายไปซะ วิทยายุทธชั้นกลาง ฟานเจียกรงเล็บมังกรซ่อนเร้น ฮะ เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ไง หลงเจีย
ตระกูลหลง
โย่สวยยันเจ้านี่ฆ่าคนเป็นว่าอะไรเลยนะ เจ้ายัง ไม่หนำใจหรือไง ไม่ใช่ธุระอะไรของเจ้า อย่างไม่รุ่งไม่เข้าเรื่อง ลุงจิว สั่งให้ข้ามาปกป้องกูลูก ถ้าข้ายังดื้อดึงถ้าเจ้ายังดื้อดึง ก็ต้องผ่านเขา ข้าไปก่อน ให้ได้เสียก่อน ได้อย่างไรกัน ทำไมแต่กูหลงถึง ปกป้องพวกมัน หลงเจียหลงเจีย หลงเจีย หลงเจีย เจ้าลืมไปแล้วหรือไง พลังของข้าไม่ได้ด้อยไปกว่าเจ้าเลยสักนิด เจ้าไม่คิด ว่าเจ้าจะปกป้องพวกมันได้หรือ ข้าไม่ลืมหรอกเจ้าเสวียน แต่ตอนนี้นะ เจ้าบาดเจ็บอยู่นะ เจ้าจะสู้ข้าได้จริงๆหรือ โอ้ ไม่ต้องพูดหรอกข้ารู้ว่าเจ้าจะพูดอะไร แม้เจ้าจะ เป็นพ่อมดที่แข็งแกร่ง แต่ข้า ก็มีจุดแข็งมากถึง12อย่าง ถ้าพวกเราต่อสู้กันอย่าง หนักที่นี่ แล้วมีหนึ่งคนตายแล้วก็ เจ้าพร้อมหรือยัง จะเกิดสงครามระหว่างสองตระกูลใหญ่ สำนักโย่หมิงของ ตระกูลหลง มีปัญหากันอยู่แล้ว อีกไม่ช้ายังไงก็มีสงครามเกิดขึ้นแน่แต่ ยังไม่ใช่ตอนนี้ ข้าไม่อยากทำลายแผนของสำนักข้า ข้าสนใจแล้ว ว้า ไม่มีใครบอกหรือ ว่าเวลาต่อสู้อย่าหันหลังให้ศัตรู แก ถ้าแก มือแกก็ต้องตาย แกเป็น ใครกัน มันดูเหมือนกำลังจะตายแล้วมันเอาพลังมาจากไหนกัน มันเร็ว มาก และข้าไม่รู้สึกตัวแม้แต่น้อย ว่าทั้งหมดเป็นกับดัก ไม่ใช่แค่ข้ายังมี ช่วย ด้วย ตายเถอะ
ท่านพี่
เจ้าคือคนที่ ลุงจิวส่งมาปกป้องพวกเราใช่หรือเปล่า ขอบคุณมาก ข้าฝากข้อความไปบอกท่านหน่อยละกัน ไม่ต้องส่งใครมา ปกป้องพวกเราแล้วล่ะ จึง ข้าไม่อยากจะเชื่อ ว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น วันนี้ไอ้หนุ่มนั่นสร้างปัญหาให้กับข้า และแผนการของข้า
ท่านลุงข้าไม่เข้าใจ จั่วฟานเป็นคนสังหารโย่เฉียน แล้วทำไมตระกูลหลงของเราถึงได้มีปัญหาเกิดขึ้นล่ะ
เจ้าไม่เข้าใจงั้นหรือ ในเวลานั้นลุงจี อยู่ที่นั่นและเหตุการณ์ ทุกอย่าง และ ไอ้หนุ่ม นั่นข้าโย่ เสวียน ข้า ข้างหน้า หลงเจียอีกด้วย แบบนี้เจ้าคิดว่า จะเป็นผู้รับผิดชอบเหตุการณ์นี้
ตระกูลรั่ว
เจ้าคิดว่า จะมีใครเชื่อหรือที่ตระกูลเล็กๆตระกูลหนึ่ง จะจัดการหนึ่งในราชวงศ์ทั้งเจ็ดได้งั้นหรือ แม้แต่เจ้าเอง ยังไม่อยากจะเชื่อแล้วพวกสำนักโย่ หมอง กับตระกูลซุน จะเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นงั้นหรือ พวกนั่นต้องอ่อนโยน ความผิด
นั่นก็จริงพวกเรานี่โชคไม่ดีเลย ที่ต้องมารับการกระทำของพวกเขา
โชคไม่ดี นี่มันแผนของเจ้าหนุ่มนั่น ตามที่ของเจีย เรามาตอนไปถึงแม้ หายใจยังลำบาก ถ้าโยกเสวียน โจมตีเขา เขาไม่สามารถหลบได้อย่างแน่นอน แต่ตอนนี้หลงเจี้ย ป้องกันการ ป้องกันเขาจากโจเสวียน เขากลับฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว พลังของเด็กหนุ่มนั่น มีมาก อย่างมหาศาล หนุ่มนั่นมันวางแผนนี้ไว้ตั้งแต่ต้นแล้วเลย
ได้ยังไงกัน เขารู้ได้ยังไงว่าพี่เจี้ยจะไปช่วยเขาจากเย่เฉียนได้ทันเวลา
เจ้ามันเด็กโง่จริงๆ เขาไม่ได้คิดแผนเพื่อเย่าเสวียน แต่เขาคิดแผนขึ้นเพื่อตระกูลหลงและสำนักเย่ามิง ถ้าสองตระกูลใหญ่ต่อสู้กัน มันทำให้แผนการของ เขาสะดวกมากขึ้น
เป็นไปได้ยังไงกัน เขาไม่กลัวเลยเหรอว่า จะขัดใจทั้งสองตระกูลใหญ่ไป
นี่กูกดเวลาอยู่เนี่ยอ่ะไม่เป็นไรภาพ
เป็นไปได้ยังไงกัน เขาไม่กลัวเลยเหรอว่าจะไปขัดใจทั้ง กับ ทั้งตระกูลสองใหญ่สองก็ได้
สิ่งนี้แหละ คือสิ่งที่เขาคิด ในวันที่เขาเอาแบบร่างค่ายกลวิญญาณ นี้มาขายให้พวกเรา ทำให้เขารู้แล้วว่าข้ารักษาเกียรติยศของตระกูลข้าขนาดไหน ตอนนี้เรา ไม่สามารถ เพิงเฉยกับตระกูลลั่วได้อีกต่อไป ถ้าข้าไม่ทำอะไรเลย เพราะมันจะทำให้เกิดชื่อเสียงตระกูลของข้าเสียแน่ๆ ดังนั้น พวกเราจะรับประกันความปลอดภัยของตระกูลลั่วจนกว่าเรื่อง นั้นจะจบ น่าสนใจจริงๆ ในตอนแรกที่ข้าเห็นเขาข้าคิดว่าเจ้าหนุ่มนั่น เป็น คนที่ ดูอันตราย เป็นความรู้สึกที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน อย่ามายุ่งกับข้า ออกไปเดี๋ยวนี้ อ่อนแอเกินไป ในสายตาของข้า ข้าดูแข็งแกร่งอย่างมาก ข้าคิดว่าสามารถจัดการเจ้าขยะนั้นได้ แต่ ในความจริงข้ากลับตายในกำมือของมัน ข้ายังอ่อนแอเกินไป ข้าหลีกเลี่ยงที่จะสู้กับตระกูลไช่และ ตระกูลซุน เพื่อที่จะวัดฝีมือกับราชวงศ์ทั้งเจ็ด ศัตรูข้างหน้า ข้าคือราชวงศ์ทั้งเจ็ด มันเป็นเรื่อง ที่ยาก มากที่ข้าจะปกป้องตัวเองและ ตระกูลลั่วด้วยพลังเพียงนี้ ข้าจำเป็น ต้องแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้ ข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างเร็วที่สุด อย่า เอ๊ะ เอ๊ะ ข้าไม่ ได้อยาก ฆ่าเจ้าเป็นคนแรกหรอกนะ แต่ข้าอยากทำลายตระกูลใช่ของ ใช่เป็นตระกูลแรก
เสียงผู้หญิงอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยนะครับ เพราะผมให้เพื่อนน้องผมมาพากย์